สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองสามารถดูราคารายละเอียดรถแต่ละคันได้ที่หน้า website นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท DBigbike ดอท คอม หากจำ website ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอ website ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ แล้วก็มี Facebook ด้วยค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์และมี YouTube Channel นะครับสำหรับคนที่ดูอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe นะครับแล้วก็รบกวนสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ติดตามข่าวสารเวลาผมลงคลิปใหม่เขาจะมีแจ้งเตือนมานะครับสำหรับคนที่สั่นกระดิ่ง แล้วก็ดูคลิปถูกใจอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมจะได้เช็ค feedback ว่าทุกคนชอบกันไหมนะครับคลิปที่ผมทำอย่างที่บอกผมทำซื้อรถเข้าทุกวันนะครับ พยายามทำคลิปให้ได้ทุกวันพยายามหารถแปลกมาทำรีวิวหรือทำอะไรให้ดูนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ ไม่ใช่คันนี้คันนี้เคยทำเป็นลา แซด หกห้าศูนย์คือเจ้าคันนี้ครับ มาใหม่สดๆร้อนๆเลย Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับแต่ว่ารถคันนี้อายุไม่กี่เดือนเอง วิ่งเจ็ดร้อยโลนะครับ บอกได้เลยว่าหามาเพราะว่าอยากเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูเลยแหละรถ มือสองมีมือสองที่ดีเจริญยนต์แล้วนะครับ ส่วนตัวผมว่าโมเดลอันนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็น major change ครั้งยิ่งใหญ่ของ Ninja หกห้าศูนย์ เลยนะครับเพราะว่าโมเดลเปลี่ยนไปเยอะเลยปกติ Ninja ถ้าเป็นโฉมก่อนนะเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเรื่อยจะเน้นเป็นเปลี่ยนสีมากกว่านะครับแต่นะตัวนี้เอาว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งคัน นะตัว Ninja หกห้าศูนย์ นะครับคันนี้เป็น gen ที่สามละ นะเครื่องหก หกร้อยห้าสิบ ซีซี สองสูบของ Ninja หกห้าศูนย์ นะครับ นะตัวโฉมแรกจะผลิตปีแรกปี สองพันเก้า นะครับถึง สองพันสิบเอ็ด เป็นเบาะเดียวครับว่าเป็นเบาะตอนยาวตอนเดียวเลยที่เขาเรียกกันนะครับเบาะยาวแล้วพอมาโฉมปี สองพันสิบสอง มันจะเป็นเบาะเบาะแยกสองตอนละ ใช้โฉม สิบสอง ถึงปี สิบหก นะครับและนะตัวนี้ก็คือปี สองพันสิบเจ็ด น่าจะใช้อีกหลายปีแล้วแหละหน้าโฉมหน้าตาอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเจนที่สามของ Ninja หกห้าศูนย์ แล้วนะครับ เครื่องพื้นฐานใช้ของเดิมนะครับหกห้าศูนย์ สองสูบหกร้อยห้าสิบซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์สองสูบเหลี่ยง องศาวางข้อเหวี่ยงองศาวางหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แต่ที่เพิ่มเติมมาคือเรื่องของ slipper clutch เป็นมาตรฐานของรถรุ่นใหม่ของ Kawasaki แล้วล่ะเอาว่าใส่เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ ระบบคลัตช์ที่เป็น slipper clutch คืออนุญาตเวลาเรา engine brake เนี่ย ใช้ engine brake มันมีอนุญาตให้ล้อมันสลิปได้นิดนึงเพราะไม่ให้มันล็อกนะครับบางทีนะยุคเก่าๆ อี อาร์ ตัวเก่าหรือ Ninja ตัวเก่าเอาว่าวิ่งลากมาปื๊ดตบ change เกียร์ปุ๊บล้ออาจจะมีเอียดกันบ้าง แต่นะตัวนี้ slipper clutch มันจะช่วยได้หลายเรื่องนะครับอย่างในกรณีใช้ในใช้ในสนามเนี่ยบางที change ในโค้งถ้าเกิดล้อมันเอียดนี่เราเสียจังหวะเลยนะ แต่โอเคนะพอเรามี slipper clutch มันก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ ณโมเดลตัวนี้อย่างที่บอก เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเปลี่ยนทั้งคัน ผมว่ามันโฉบเลยนะอารมณ์แบบ feeling คล้ายๆเจ้า ซี บี อาร์ ห้าร้อยครับที่เปลี่ยนโฉมจากตัวโฉมเก่าแล้วมาเปลี่ยนเป็นหน้าเนี่ย เอาว่าแข่งกันเลย โมเดลเนี่ยออกมาว่าโฉบโฉบเลยแหละ ซึ่ง feeling คล้ายๆกันนะครับหน้าตัวเก่ากับตัวใหม่ถ้านั่งขี่ไม่ค่อยถ้านั่งยังคงคล้ายๆเดิมนะครับแต่ผมว่าที่เปลี่ยนแปลงเรื่องคนซ้อนเบาะมันคือชุดท้ายจริงๆเนี่ยพื้นฐานรถเนี่ยดูนินจานินนะนินจาหกห้าศูนย์สมัยก่อนน่ะมันก็คือเจ้าตัว อี อาร์ หก เอ็น มาใส่เปลือก full fairing ใช่ไหมครับแต่ณปัจจุบันไม่มี อี อาร์ ละ แต่นะก็คล้ายอารมณ์คล้ายๆกันนะตัวนินจามันก็คือเจ้า แซด หกห้าศูนย์ นะครับนี่คือ แซด หกห้าศูนย์ โครงเครื่องทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็มาทำใส่เปลือก full fairing นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทรงของแฮนด์ใหม่แต่ณตำแหน่งเบาะกับโช้คยังคงเป็นอันเดียวกันนะครับ เพียงแต่แฮนด์เห็นไหมครับแฮนด์มันจะเป็นทรงกึ่งๆอารมณ์เหมือนแฮนด์จับโช้คหน่อยนะครับ ทรงมันจะแบบงุ้มงุ้มศอกเข้ามาหาตัวหน่อย ซึ่งจะไม่เหมือนกับพวก naked naked จ๋าเนี่ยมันจะเป็น handlebar แฮนด์แบบ handlebar เลยนะครับ นะตัว แซด หกห้าศูนย์นะครับ พื้นฐานนี้บอกคล้ายกันนะตัว แซด หกห้าศูนย์มันคือ naked นะครับ แต่พอ Ninja หกห้าศูนย์มันคือ full fairing คันนี้ของแต่งก็อย่างที่เห็นเลยแหละ รถเรียบๆนะครับแต่แฝงไปด้วยของแต่งเห็นท่อไหมครับ Akrapovic ตัวนี้ full system นะครับ มายกคอเลย มาต้องยกคอเลยนะครับมีกาดหม้อน้ำซ่อนอยู่ข้างในอันหนึ่ง แล้วก็กันลมนะครับกันลม Kawasaki นอกนั้นก็เดิมๆนะครับ ส่วนตัวผมว่ารถเดิมนี้ทำออกมาได้สวยเลยนะ สีดำนะครับ วิ่งเจ็ดร้อยโลเอง ไฟหน้านี่ แหลมมาเลยอารมณ์คล้ายๆกับนินจาพันตัวใหม่เลยนะครับ ไฟหน้า แต่ตัวที่ผมชอบเลยคือหน้าปัดเรือนไมล์ครับ หน้าปัดเรือนไมล์นี่บอกได้เลยสปอร์ตสปอร์ตเลยครับ อารมณ์มันจะไม่เหมือน Z ตระกูล แซด หกห้าศูนย์นะครับ แซด หกห้าศูนย์เรือนไมล์จะคล้ายๆกับ แซด เก้าร้อย แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับพวกตระกูลนินจาพันละคล้ายๆนะครับ แต่ไม่เหมือน ตามรถเลยนะครับ หน้าหน้าหน้าปัดเรือนไมล์ก็บอกทั่วไปนะครับพื้นฐานคล้ายๆของเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาเรื่องของตำแหน่งเกียร์นะครับนะตัว N ตัวนี้พอเราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขวามือก็คือเรื่องความเร็วอันนี้เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็อันนี้ไมล์วิ่งทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่ะพอกดดูอันนี้ก็คือเรื่องเคลียร์ทริปโอ้โหถ้าทางออกมาโลนึงแล้วเคลียร์ทริปครั้งหนึ่งแล้วไม่เคยกดเคลียร์ทริปอีกทีเลยเลยครับ <laughs> trip A trip B ยังเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับไมล์ทั้งหมดก็คือเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ส่วนตัวล่างนี่คือเป็นพวกเอเวอเรสต์นะครับดูค่าทั่วไปอัตราการกินน้ำมันถ้าเราอย่างนี้ก็คือประมาณกินอยู่ที่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็พวก range พวกอะไรทั่วไปนะครับ โอเคก็ ไมล์ผมว่าเรือนไมล์ทำออกมาได้สปอร์ตขึ้นเยอะถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจริงๆดูเนี่ยตอนแรกผมบอกโอ้โหมันมีอะไรเยอะไปหมดเลยแต่เอาเข้าจริงๆผมว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่ดวงนะ <laughs> เดี๋ยวดับเครื่องให้ดู นะตัวนี้เนี่ยเนี่ยปกติดับเครื่องใช่ไหมครับก็ยังคงมี N กับเกียร์ว่างอยู่นอกนั้นมันคงเป็น blank ไว้เฉยๆนะเพราะผมลองเล่นดูแล้วมันไม่มีอะไรนะตัว เอ บี เอส ก็เหมือนปกติออกตัวดับนะครับส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบน เนี่ยสองฝั่งนะครับถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉินก็ติดคู่ แล้วก็ไฟตัวไฟแรงดันน้ำมันเครื่องมันจะเป็นเป็นอารมณ์แบบไฟตรงเนี้ยเตือนขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีบอกว่าเนี่ยเตือนเพราะว่าไฟเกแรงดันมันตกนะครับเพราะเราไม่ได้สตาร์ทรถอยู่ส่วนไฟ engine จริงๆมันอยู่ตรงไหนนี่นะเดี๋ยวดับให้ดู ฝั่งนี้มันมีแค่สามเห็นเนี่ยมีแค่สามดวงเองมีไฟ engine ตรงนี้ นอกนั้นก็ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ระดับเกจน้ำมันนะครับนะตรงนี้แล้วก็อุณหภูมิความร้อน เดี๋ยวสตาร์ทรถต่อ ช่วงท้ายบอกมันก็คือ Z เลยนะครับ Z หกห้าศูนย์ นะตัวช่วงท้ายนะครับ ล้อ อะไรพื้นฐานโครงเหมือนกันเครื่องเหมือนกันนะครับ เครื่องนี่บอกหกห้าศูนย์นะครับหกร้อยห้าสิบซีซีสองสูบขึ้นคู่องศาข้อเหวี่ยงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ถามว่าพื้นฐานจริงๆนะอารมณ์เครื่องยนต์ก็คล้ายๆของเดิมนะครับเพียงแต่โอเคมันอาจจะเปลี่ยนเรื่องของเสื้อแข็งนะครับถ้ามองจากภายนอกก็คือตัวเสื้อฝาคลัตช์เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็นอารมณ์ดูแล้ว ตามยุคสมัยไปนะครับนะตัวเก่ามันจะเป็นเรียบๆนะครับแต่เพียงในพื้นฐานข้างในยังคล้ายๆของเดิมอยู่ layout ยังวางคล้ายๆของเดิมนะครับแต่โอเคไส้ในมันมีเพิ่มของเรื่อง slipper clutch เบรกหน้าเป็นเบรกคู่นะครับปั๊มของ Nissin แล้วก็ตำแหน่งไฟเลี้ยวเนี่ย อันนี้จะวางตำแหน่งคล้ายกับของเดิมนะครับ ก็คือไว้ที่เปลือกตัวนี้ ขี่เนี่ยถามว่าขี่เป็นไง feeling ผมว่ามันได้อารมณ์ จะบอกว่าเหมือนกับรุ่นเก่าไหมไม่เหมือนนะครับ feeling คนละ feeling กันนะตัวที่มันมี slipper clutch นะครับ การใส่เกียร์การอะไรรู้สึกว่ามันนุ่มนวลขึ้น การ change เกียร์อะไรมันก็ได้เรื่องนุ่มนวลนะครับ slipper clutch ฝั่งซ้ายก็ทั่วไปฝั่งก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนคล้ายๆกับฝั่งขวาไม่ได้มีของแต่งอะไรเพิ่มเติม กับรายละเอียดแต่ผมว่าตัวรถผมว่าทำรายละเอียดได้ดีขึ้นนะครับตัวรถเนี่ยอย่างกระจกเนี่ย ถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะมันจะไม่มีเดือยล็อกอย่างกระจกเวลาเราพับเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบแล้วแต่เราตั้งนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นเดือยล็อกเลยมันจะเป็นล็อกเห็นไหมครับ ตำแหน่งล็อกอันนี้คือเก็บ กลับมันก็จะเป็นอารมณ์แบบล็อกกึ๊บเลย แล้วก็เรื่องตัวนี้ก็ชิวหน้านะครับ ไฟหน้าแบบมันจะออกแนวแหลมๆหน่อย แต่โดยรวมผมว่ามันสวยเลยนะมันดูทรงมันความ ล้ำสมัยคือมันต้อนรับเอาว่าเป็นดีไซน์ของปี สองพันสิบเจ็ด เลยแหละที่แข่งกัน นะตัว Akrapovic ท่อตัวนี้นะครับยังมีปะใส่ปลาย silencer อยู่สังเกตเนี่ยเดินเบาจะไม่ดังมากแต่พอเร่งมันก็จะมีเสียง แต่ว่าถ้าเราถอด silencer นี่ออกเอาว่าลั่นทุ่งครับพูดได้เลย นะตัวน้ำกระปุกน้ำมันเบรกมีบอกให้มีมีให้เห็นนะครับคล้ายๆกับ แซด หกห้าศูนย์คือบอกตรงนี้เลยนะตัวเก่าเราจะต้องเปิดเบาะเราถึงจะเช็คตัว ระดับหรือว่าดูสีของน้ำมันเบรกหลังได้นะครับแต่ตัวโอเคตัวนี้มันแบงค์เว้นช่องไว้ให้เราเห็นเลยซึ่งก็โอเค ดูง่ายดีครับ ท้ายเป็นท้ายชุดเดิมทุกอย่างเดิมๆว่าคันนี้เดิมๆนะครับมีเรื่องท่อกับกันล้มเท่านั้นเอง เจ็ดร้อยโลเอง รถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับรถสวยๆใสๆสีเดิมทั้งคันประวัติดีนะครับ ดูตะเข็บยางได้ครับ เพราะว่าคันนี้อาจจะดูมอมแมมหน่อยนะครับเพราะว่ารถมาเมื่อกี้มาเมื่อเช้าแล้วก็นี่ผมเอาผ้าเช็ดๆแล้วก็ทำคลิปเลย พอดีช่วงนี้รถผมเข้าเยอะนะรันคิวล้างไม่ทันเลยว่ากันตามจริงนะครับโอเคคันนี้อยากรีบดึงออกมาทำคลิปให้ดูก่อน อยากอวดแล้วว่านี่แหละมือสองเรามีแล้วนะนินจาหกห้าศูนย์นะครับ อย่างนี้บอกขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับร้านเราเดี๋ยวจะ เปิดที่ใหม่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเอาว่าตรงนั้นจอดรองรับรถได้ร้อยคันเลยแหละตรงนั้นเดี๋ยวผมจะหาซื้อมาจอดให้แน่นเลยนะครับนะตรงนี้อย่างที่บอกสถานที่มันค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะครับตรงนี้ผมก็จอดแน่นจนไม่มีทางเดินละเวลาลูกค้ามาดูรถหลายท่านจะทราบดีครับผมจอดจนแบบโอ๊ยจะดูคันหนึ่งนี้ที่ อึดอัดจริงๆแต่เดี๋ยวที่ไหนที่ใหม่เราจะทำสบายๆเลยนะครับแล้วรถเดี๋ยวจะซื้อซื้อได้แบบจอด โชว์ได้เต็มที่มากกว่านี้อีก ก็ยังไงนะครับถูกใจอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับคลิปนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวไว้วันหน้าผมมีอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ